พระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวี ศรีหริปุญใจ เจริญปอน เจริญโชค เจริญชัย เจริญมั่ง เจริญมี เจริญสรีสวัสดี กับตันสาธุชนคนดี เอฟ ซี รายการทุกทุกท่าน มาพระมาแล้วหนา ญาติโยมศรัทธามาฟังพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ วันนี้อาตมาภาพนำรายการ มาอู้จาพบปะกับบรรดา ศรัทธาญาติโยมกันทำครั้งหนึ่ง ที่แรกก็ คิดว่าคงจะ อาจจะมาได้ออกรายการ เพราะถ้าฟังจากเสียงอาตมาภาพก็คงรู้แล้วว่า อาตมาภาพนั้น อากาศมันเปลี่ยน เสียงมันก็เลยเปลี่ยนตาม แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นนักนาสาหัส เนาะอาตมาภาพก็รักษาสุขภาพด้วยการกินน้ำอุ่น ก็ทำให้อาการมันดีขึ้นมา ต้นสายปลายเหตุนั่นก็คือแต่คืนหลังจากที่ อาตมาภาพนั้นได้ออกรายการแล้ว อากาศมันค่อนข้างร้อนอบอ้าวเนาะเพราะว่าฝนจะตก ก็เลย เปิดเครื่องปรับอากาศไว้ พอออกรายการเสร็จก็จะเย็นพอดีอีนะ แล้วก็ไปอาบน้ำศรัทธาญาติโยม โดยอาตมาภาพใจเครื่องปรับอากาศจะเปิดที่ยี่สิบหกองศา แล้วก็จะเปิดพัดลมเข้าช่วยเนาะเพื่อที่จะประหยัดไฟขึ้นหนักที่สุด แล้วก็ประมาณสักเที่ยงคืนก็จะตั้งนาฬิกาเพื่อที่จะลุกมาปิดมัน ปรากฏว่าแต่คืนนี้ ด้วยความอ่อนเพลียก็หลับไป สะดุ้งตื่นมาแถมกำก็ประมาณ ตีสองตีสามเนี่ย เอาลืมห่มผ้าซะนะ โอ้มากองสะดุ้งตื่นมานี่หูดังตันไปแล้วหรอ พี่อายุธนา เอาก็เลยก็มาจ้างยะใดเนาะ ก็เลยได้ ฉันยาไป แล้วก็ รักษาสุขภาพ แต่ก็ยังบ่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เตื่อ เพราะวันนี้ก็มีประชุมทั้งภาคเจ้าแล้วก็ภาคบ่าย พรุ่งนี้เป็นวันพระวันศีลก็จะได้ตานผ้าประจำพรรษาหรือว่าผ้าจำนำพรรษา หลังจากที่ออกพรรษาลาพระเจ้า หลายๆคนบอกว่าจะลาไปไหนมาถูกกะท่าน จะลาพระเจ้าไปไหนเฮาเป็นพระสงฆ์องค์เณรเฮาจะลาพระเจ้าอย่างใดมันเป็นกรรมพ้อง คำว่าออกพรรษาลาพระเจ้าเนี่ยมันมาจากคนเฒ่านอนวัดโด มาเชื่อถามโยมแม่สุแก้วฮะ โยมแม่ไหวพาพินี เป็นกรรมคนเฒ่าที่เปิ่นนอนวัดนอนวาจำศีลจำตาน ตลอดระยะเวลาสามเดือน เมื่อวันออกพรรษาแล้วคนเฒ่าที่เปิ่นมานอนจำพรรษาเนี่ย เปิ่นก็จะลาแล้ว เพื่อที่จะได้ไปประกอบยัง ภาระหน้าที่ ก็คือทัดจากนี้ไปก็บ่ได้มานอนวัดนอนวาแล้วจนกว่าจะเข้าพรรษาแถมใหม่ เปิ้นก็เลยออกพรรษาเปิ้นก็เลยลาพระเจ้าปิกบ้านปิกจองเอ มันเป็นกำพ้องเสียงกำว่าออกพรรษาลาพระเจ้ามาจากกำเนี้ย หลายๆคนบ่ฮู้โลกงามล้ำไป เออก็มาติมาติง อันเนี้ยเพราะว่าบ่ฮู้ฮือถามบ่งามฮือแต่ง เนาะ มันเป็นกรรมที่เปิ้นมีความเป็นไปเป็นมาอย่างนี้ เออเฮาก็เลยเอามาอู้กันเป็นกรรมบ่เก่าโบราณโบราณล้านนาเฮา แล้ว อ่าวันนี้ แม่ไหวบอกว่าเสียงพระครูเสียงเปลี่ยนเจ้า อ่าเสียงบดีเปลี่ยน ไป ตามเนอะอย่าง เออ ในวันนี้เนี่ยอาตมาภาพก็ จะมาอู้มาเอ่ยให้ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ฟัง แล้วก็มันก็มีเรื่อง อ่าที่ เกิดขึ้นในแต่ละมื้อเกิดขึ้นในแต่ละวันศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นก็ บางทีบางครั้ง อาตมาภาพก็อาจจะมาล่ามาขวายอย่างวันนี้มาล่ามาขวายไปประมาณห้านาทีสิบนาที ก็เพราะว่าก็จะต้องมีการจัดหั่นเปลี่ยนนี่เนาะ แล้วก็มีการแก้ปัญหานั่นโน่นนี่ที่มันเกิดขึ้น เนี่ยไอ้อย่างที่มันสำเร็จลุล่วงไปได้โดยไม่มีปัญหานั้นไม่มี สำหรับพระครูวิโรจน์นะ ก็ต้องแก้ปัญหากันไป ก็มีศรัทธาญาติโยมบางท่านเนาะ อันนี้ก็เปิ้นได้รับเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตไว้ แต่ก็ด้วยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ เปิ้นก็เลยมาขออนุญาตอาตมาภาพว่า อันที่ได้จองลูกนิมิตไว้เนี่ยเปิ้นเกิดความไม่พร้อม ศรัทธาที่เปิ้นเคยตั้งเคยตกไว้มันก็เลย บ่บ่บ่มีความพร้อมจะตานก็กลัวเป็นหนี้เป็นสิน อาตมาภาพก็บอกว่าโยมมาเป็นยางเงาะอีนะเปิ้นเมื่อแรงนี่นะโทรอู้กัน เออ มาเจ้ว่า จะเป็นบาปเป็นกรรมอย่างเน้อ โยมมาพร้อมก็มาเป็นหยัง หิหอมได้ตามกำลังศรัทธาเตอะ ลูกนิมิตนี้ เอ่อถ้าหากบ่มีเจ้าภาพยังใดถึงกำหนดกฎเวลาที่มันจะต้อง ประกอบพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตก็จำเป็นเนาะ เนี่ยศรัทธาญาติโยม เพิ่นก็บอกว่าโอ้ เจ้าได้ฟังเจ้าก็สบายใจ เจ้าก็เป็นกำกืดว่าเจ้าจะคืนท่านอย่างใด อาตมาภาพก็บอกว่าโอ้มโนบุพพังขมาธรรมาเนาะโยมเนาะเฮาก็ฮู้อยู่ว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างใด นี่อาตมาภาพก็ เอ้าเมื่อเปิ้น ที่จริงศรัทธาเปิ้นมีแต่ว่ากำลังเปิ้นมาพร้อมก็มาเป็นอย่าง อาตมาภาพก็บอกกล่าวเปิ้นไปเนี่ย มาฮื้อหัวงอกได้อย่างใดเนาะ ผมที่ขาวมันดังดอกอ้อพอต่อมันต่อยนะกะอันนี้มันเจ็ดต่อต่อยนะเอ่อแก้ปัญหาไปแต่ละมือแต่ละวันอีละ แต่เจ้านี้อาตมาภาพก็มามามาตันได้สะดุ้งตื่นสักกำเนาะเปิ้นว่ามีเสียงฟ้าฮ้องเอกายแม่พิชยา ตังเจียงใหม่อ่ะแม่สุแก้วได้ยินก่อ ตังเจียงใหม่ ใส่ต้อยเปิ้นนะเปิ้นว่าฟ้าฮ้องเออใส่เหนือเรียกใส่ต้อยเจียงใหม่ใส่เหนือเมื่อว่าฟ้าฮ้องอีแต่ว่าตีสามห้าสิบแปด มาฮู้ว่าไผได้ยินพ่อง โอ้ก็มีการลงเฟซไปต่างๆนานาเนอะ อ่ามีการลงเฟซไปเออเกิดอะไรยังขึ้นดิโอ้ มาลั่งจะเป็นอุกาบาตกะหรือว่ามีการระเบิดที่ไหนกะ โอ้อาตมาภาพพอเมื่อเจ้านี่เป็นวุ่นวันวุ่นวันด้วยความไข้หูนี่นะมันเป็นไอหยังกันแน่ บัดนี้บอกกอกจกหัวตกเก่ายังมาสะดุ้งตื่นเนี่ยกำใบ อ๋อพอคอยควายมาเปิ้นก็มีการเฉลยละโยมแม่พิชยา อ่าเปิ้นมีการเฉลย คุณโยมลาวัน วัดมีกฐินไหมเจ้าคะจะขอจองผ้าไตรสักผืนอ่าได้ได้ได้เป็นจองผ้าไตรบริวารกฐินได้เลยเนาะก็เอาเจตนาสถานเนอะมีวันที่ห้าพฤศจิกาพวกก่อน อ่ามีวันที่ห้าพฤศจิกากฐินนะ ตอนควายๆมาพวกก็เฉลยละเปิ้นบอกว่าเกิดจากฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่า แต่มีมีมันมีลักษณะเป็นเครือข่ายโยงใยอย่าสถาญาติโยมทั้งหลาย มันไม่ใช่แมบบ่มกำเดียวนะ ถ้าแมบบ่มนี่มันตั้งลงดิน นี่ ท่านภัทรยานวิโรจน์ไปแน่นอนท่านภัทรยานวิโรจน์ ไปแน่นอนแต่ขอกู้ก่อนได้ก็เกิ่งหนึ่งอ๋อ <laughs> ไปไปไปเดี๋ยว เคลียร์นั่นเคลียร์นี่ก็จะไปแอวหาเนอะโอ้คือเติงหาท่านภัทรยานวิโรจน์นี่นะ แต่ก่อนมีอย่างอู้กันเนาะเพราะว่าได้ชื่อวิโรจน์เหมือนกัน ตอนนี้เปิ้นโกอินเตอร์ละเปิ้นไปกินถั่วแระอยู่ญี่ปุ่นเปิ้นเปิ้นหอเปิ้นมักถั่วแระญี่ปุ่น เออ ถ้าแมบแล้วก็บ่มกำเดียวนี่คือมันผ่าลงดินศรัทธาญาติโยมแต่นี่มันผ่าขนานไปอีกมันก็มาว่ามันผ่านี่แล้วมันไปแหมอันหนึ่งแล้วมันไปแหมอันหนึ่ง อาตมาภาพก็เอ๊ะเปิ้นอธิบายงงนะอาตมาภาพจะมาอู้ฮือศรัทธาท่านทั้งหลายได้ฟังเพื่อบ่ฮื้อเป็นการตระหนกตกใจจนเกินไป บางคนพอไหว อินไหวพรหมเนาะ มันบอกว่าอี ฟ้านี่มันมีสามจังหวะเนอะศรัทธาญาติโยมหนึ่ง มันแมบ สองมันฮ้องสามมันผ่า ฟ้าแมบเนี่ยมันเกิดจากถ้าหากว่าเป็น วิทยาศาสตร์มันเกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบเออมาใจอันนั้นมันหนุ่มบ่าวสาวปาน มันขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมันมาจนกันมันเกิดการ เคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าที่มันมีพลังงาน อ๋อสาธุอนุโมทนาหนึ่งผืนหนึ่งพันหนึ่งกล่องเลยนะเนี่ยคุณโยมลาวัน เอ่อเดี๋ยวอาตมาภาพจะจดชื่อไว้เนอะ เอ่อตอนนี้ก็มีคนมา ร่วมบุญนะนะทั้งหมดถึงเก้าคนสิบคนด้วยกันเนาะเดี๋ยวนี้นะ นี่คุณเกษมศรีอนันตาอันนี้เพื่อก็ได้หอมมาละเนาะ แล้วก็มี โยมลาวันอันนี้เพื่อก็ปวารณามาสาธุอนุโมทนา แล้วก็เมื่อมันเกิดฟ้าแลบปุ๊บมันเกิดการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าเนี่ย มันก็เกิดเสียงตามมา นี่แล้วก็ถ้าหากว่าพื้นดินมันมีประจุไฟฟ้าที่มันดึงดูดกันนะมันก็จะเป็นเส้นลงไปเรียกว่าฟ้าผ่า เรียกว่าฟ้าผ่า แต่ถ้าหากว่ามันเป็นขนานกันอีประจุไฟฟ้าสองขั้วนี่มันตรงกันฟ้ามันจะผ่าฟ้าศรัทธาญาติโยมเหมือนที่เชียงใหม่เนี่ย ฟ้าผ่าฟ้านะถ้าถ้าดูตามใน ในกล้องวงจรปิดนั่นนะ มีเส้นหนึ่งปุ่งไปหาแหมเส้นหนึ่งแหมเส้นหนึ่งปุ่งไปหาแหมเส้นหนึ่งพอยังบอกไฟอันอ่าแมวแล่นนั่นนะแล้วก็ลงดินพ่องก็มี เออ แล้วมันมีอันตรายก็มันเนี่ยอันตรายแน่นอนเพราะมองว่าฟ้าแมบนี่นะฟ้าแมบก็มีนะความร้อนมันสองหมื่นห้าพันองศาเซลเซียสกันหรอดู จะธรรมดานะสองหมื่นไปสูงกว่าพื้นผิวดวงอาทิตย์ถึงห้าเท่า ฉะนั้น ถ้าเป็นฟ้าห้องฟ้าแมบนี่นะแล้วเรายืนอยู่แล้วมีคนแขนสแตนอัพศรัทธาญาติโยมโอ้ขนมันลุกมันตั้งเพื่อรีบออกไปจากจุดนั้นทันทีเนอะ แสดงว่าจุดนั้นเนี่ย มีความเสี่ยงต่อฟ้าที่มันจะผ่าลงมาเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาว่ายืนหลบฝนนี่นะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยโอ้เป็นคนลุกคนตั้งอีนะโอ้มันใจเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนอะเราต้องรีบออกจากจุดนั้นทันทีให้เร็วที่สุด ถ้าถ้าคุณยังอยู่นี่มันตึงปะนะโอ้ บุ้มกลายเป็นโกโก้ครันบนนั้น <laughs> อันนี้มันเป็นเกร็ดความรู้หลายๆคนว่าฝนตกเนี่ยหล่นเป็นลบปืนเกาไม้อ่ะ โอ้เธอเจ้าตี้ตำนี้ถ้าจะแหงกะนี่อย่างตัวเพราะละคนแขนเปิ้นปลุกหมดอ่ะอุ้ยศักดิ์สิทธิ์แตะศักดิ์สิทธิ์ว่าซา บ่ม <laughs> มันดันได้ตู้สกรรมเมียควันออกปากจองจองจองเนาะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เอามาอู้เพื่อบ่ให้เกิดการตื่นตระหนกเนอะมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ อ้าวก็อู้กันไป แล้ว วันนี้อาตมาภาพจะเอาอย่างมาอู้ให้ฟัง ก่อนฟังจากน้ำเสียง หลายๆคนบอกว่าน้ำเสียงอาตมาภาพเปลี่ยน แล้วก็วันนี้เสียงอาจจะแหบๆไปหน่อยหนึ่งถึงแม้ว่าเสียงจะเปลี่ยนเนี่ยนะแต่อาตมาภาพก็ใจเสียงอยู่ในวันนี้นะเนาะใจเสียงอยู่ เออใจเสียงอย่างใจเสียงเดือดเนนนะกัน <laughs> แต่อาตมาภาพเดือดนี่มีไพโคตรนะเออเดือดตวยยิ้มตวยไข้หัวตวยไปอันเนาะเออมันม่วนงานสั่นเรา ทีนี้อาตมาภาพจะมีปริศนามาฮือศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ช่วยกันคบคิดเนาะ เพิ่นบอกว่าอะไรเอ่ยหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งมีหนึ่งหน หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งคน หนึ่งหนมีเพียงครั้งเดียว หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งมีหนึ่งหน หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งคน แล้วก็หนึ่งคนได้มีเพียงแค่ครั้งเดียวศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เจอกันคบคิดนะปัญหานี่นะ หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้ง หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งคืออะไร หลายๆคนอ๋อ หูแล้วหูแล้ว มันเกี่ยวกับหน้าเนี้ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮ้ยเกี่ยวกับหน้าเนี้ยเนาะ หนึ่งปี มีหนึ่งครั้ง หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งคือ กฐินตาน เนี่ยปีหนึ่งมีเพียงแค่ครั้งเดียวตั้งแต่วันออกพรรษาไปจนถึงเดือนยี่เป็ง มีเพียงเดือนเดียวแต่อันนะ แล้วก็ครั้งเดียวมาเจ้าว่าโอ้แหมสามเดือนมีเตื้องแหมสามเดือนมีเตื้องนี่ มันมาใจกฐินละ แล้วถ้าปนลอยกระทงไปก็มาใจกฐินละ เออ อันนี้มันแปลกนะกฐินนาตานนี่นะหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้ง แล้วก็หนึ่งครั้งมีเพียงหนึ่งหน เนี่ยฮะก็มาเจ้าว่าปีหนึ่งมีสามสี่เตื้อ มาเจ้าว่าปีหนึ่งโอ้เดือนเว้นเดือนก็มาใจหนึ่งครั้งมีเพียงหนึ่งหน แล้วก็หนึ่งครั้งมีเพียงหนึ่งคน หนึ่งครั้งมีเพียงหนึ่งคน นั่นก็คือ เจ้าภาพ กฐิน ที่ผ้าครองหมายถึงว่าผ้า ครองกฐินมีเป็นสิบไตรไม่ใช่ผ้าครองเนี่ยจะมีอยู่ไตรเดียว เนาะผ้าครองมีอยู่ไตรเดียว ที่เหลือเป็นผ้าบริวาร นี่ แล้วก็เจ้าภาพที่จะประคองผ้าเนี่ย ตุเจ้าที่จะห้ามก็มีเพียงตนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือตนใดตนหนึ่งที่คณะสงฆ์มีมติ ไม่ใช่จำเพาะเจาะจงแก่เจ้าอาวาสนะไม่ใช่มาใดก็พระครูวิโรจน์สิบปีเก้าปีก็พระครูวิโรจน์มาใจ เออตุเจ้าที่จำพรรษาครบสามเดือนเนี่ย แล้วมีจีวรอันเก่าคร่ำคร่า มีปัญญาสามารถกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้หมายความว่า อ่าอปโลกได้กรานได้อธิษฐานได้อนุโมทนาได้ เนาะ หรือแม้กระทั่งว่าพินทุผ้าได้ครบถ้วนเนี่ยก็สามารถรับได้ เนี่ยหนึ่ง หนึ่งครั้งมีเพียงหนึ่งคน หนึ่งหนมีเพียงครั้งเดียว นั่นก็คือกฐินทานฉะนั้นกฐินนะก็เลยว่าเป็นมหากาลทานอันยิ่งใหญ่ เป็นมหากาลทานที่ ทุกคนนั้นใฝ่ฝันอยากจะทำศรัทธาญาติโยม อาตมาภาพคนหนึ่งอะ ถ้าหากว่ามีเงินนี่นะมีความพร้อมนี่นะ ก็อยากจะตานกฐินสักปีหนึ่ง ตอนนี้มามี กุมกับผักละผักชะอมนะ แต่ เปิ้นมีกินมีตานที่ไหนอาตมาภาพก็หอมนะ สิบบาทสามบาทห้าสิบบาทร้อยบาทสองร้อยบาทก็หอม หอมตามที่เรามีกำลังนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นมหากาลทานอันยิ่งใหญ่ หลายๆคนมากล้าถ้าสักตังมาลายจะไปฮับเป็นเจ้าภาพกฐินเนออีก ที่จริงแล้วเนี่ยกฐินก็คือผ้า ส่วนปัจจัยต่างๆนี้เป็นบริวารทั้งนั้นศรัทธาญาติโยม เอ่อ พระได้ผ้า ศรัทธาได้บุญ วัดได้ทุนชุมชนได้ความสามัคคี กฐินนี่นะ ตุเจ้าได้ผ้า ส่วนศรัทธาคนตานได้บุญ วัดนั้นก็ได้ปัจจัยอันเป็นทุนทุนนี่เอาไปไหนก็เอาไปจ่ายก่าน้ำก่าไฟ เนี่ยก่าน้ำก่าไฟวัดก็ได้จ่ายนะฟรีนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เออมาฟรี นี่อันใดลุอันใดปังพระสงฆ์องค์เณรเจ็บป่วยบัดสบาย อันเนี้ยต้องใช้เงินตัวเนี้ย ก็แล้วที่เป็นฝนเป็นลมกิ่งไม้ตกใส่หลังคาเสี่ยงกระเบื้องไปห้าสิบแผ่นเกือบเกือบหกสิบอ่ะ ก็ใช้สตังค์ไหนก็ใช้สตังค์ตัวเนี้ยเนี่ยวัดก็ได้ทุน ชุมชนได้ความสามัคคี ได้มาช่วยเหลือกัน ไม่ใช่ว่าจัดเพียงแค่วันสองวันตระเตรียมกันเป็นเดือนเดือน ถ้าหากว่าเป็นจุลกฐินเนี่ยโอ้โหเป็นงานใหญ่เลย จุลกฐินเนี่ยทำให้เสร็จภายในวันเดียวเนี่ยเป็นงานใหญ่เลย จะต้องมีความสามัคคีกันอย่างเหนียวแน่น ดังนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ เมื่อถึงมหากาลทานแม้ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ เราก็ร่วมทำบุญได้อย่างศรัทธาร่วมอาตมาภาพมาเนี่ยห้าร้อยพ่องปันหนึ่งพ่อง ก็ถือว่าได้ร่วมบุญมหากาลทานงานกฐินด้วยกันหมด ก็เลยเอามาโอ้ฮือศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ฟังในรายการเนาะวันนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปแต่มันก็ฮ้อนอยู่นะอืม อาตมาภาพก็ยังเปิดพัดลมอยู่แต่เป็นพัดลมน้อยเนาะพัดลมหน้ามาเยอะ ถ้ามาเปิดเนอะก็จะเหือปีเหือปังเห็นมั้ย ฉะนั้นขอเฮือต่างตั้งหลายได้แช่มชื่นเบิกบานเตอะ ได้แช่มชื่นเบิกบาน แล้วทุนเนี่ยเปิ้นก็เอาเข้าวัดเข้าวาบัดเดียวเนี่ยเปิ้นมี education หมายความว่าเมื่อศรัทธาก็ศรัทธาโอนเข้า ในบัญชีของวัดโบสถ์น้ำดิบที่อาตมาภาพได้ขึ้นนี่ มันจะไปปรากฏใน education แล้ว ใครจะไปเอาสตางค์มาใจได้กรรมการ เซ็นสามในสี่สามในห้าก่อน โอ้สตางค์วัดสตางค์วานี่มาเจ้ว่านับได้นับออกเอาออกมาคนเดียวได้ฉะนั้น เฮาทำบุญให้วัดจะมั่นใจเอาเถอะ ให้มันเป็นบุญเป็นกุศล เนาะ วัดนั้นก็จะได้มีทุนในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ อย่างของอาตมาภาพเนี่ย โอ้ ปีหน้าก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นอย่างใดเนอะ กูวันนี้หายใจปีต่อปีนะนะ ปีต่อปี อาตมาภาพนี่มา เป็นเจ้าว่าสิบกว่าปีนะ ได้ฮับผ้าป่าเตื้อสองเตื้อตะอันนะ ที่เหลือเป็นการให้หอมทำบุญ ตามหน้าการเทศกาลงานของคณะศรัทธาท่านทั้งหลาย ก็ใจเงินกฐินนะกฐินต่อเตื้อเดียวใจตลอดปีศรัทธาญาติโยมวัดโบสถ์เนี่ย ใจตลอดปี บัดเดี๋ยวนี้สตางค์ในวัดอาตมาภาพเนี่ยมีไม่ใช่ถึงแสนนะ มีเป็นหัวหมื่นตะอันเนาะ แล้วก้าน้ำกับไฟเดือนห้าหกปันห้าหกปัน โหมันยังนักท่านก็อยู่กันสิบหกคนนะ เนาะ อยู่กันสิบหกคน ถ้าหน้าฮ้อนก็ซ้ำหายนะ ฉะนั้น เวลาเฮากินเฮาตานอย่างเฮือแปลงใจให้มันแช่มชื่นเตอะ เนาะเพื่อมันอนุโมทนาในบุญนั้นๆนะ เออ เนี่ยมันอันมาใจเหมือนอย่างที่เฮาฮู้เฮาหัน บางทีก็หันวัดนี้เปิ้นมีเงินก็เอาวัดเนี่ยไปเทียบกับวัดอื่นๆหมดอ่ะ มันก็เหมือนคนเฮาเนี่ยกะ หันบ้านหลังนี้เปิ้นหลังโอ้บ้านนี้เปิ้นหลังแตะหลังว่าโอ้เจ้าบ้านบ้านนี้เปิ้นรวยกันลูกอย่างไอ้คนที่มามีพวกก็มีนะ ฉะนั้นเวลาเฮากินเฮาตานเนี่ย เฮาตั้งเจตนามี ก็ตานบ่มีก็ยกมือวานสานมือไหวเอาใจเฮาเป็นบุญใจเฮาเป็นกุศลเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาละเดี๋ยวอาตมาภาพหายดีจะเอาลุงใจกับไอ้แซมมาปะศรัทธาญาติโยมเนอะถ้าน้ำเสียงปิ๊กปิ๊กปิ๊กมาสดใสแจ่มแจ้แล้วนี่นะ <laughs> จะเอาลุงใจกับไอ้แซมมาปะ โอนปัจจัยกฐินได้วันใดเจ้าค่ะท่านพระครูตามสะดวกได้เลยเนอะคุณโยมลาวันตั้งแต่วันเนี้ยไปจนแพ้ววันที่สี่เดือนธันเอ้ยเดือนพฤศจิกาพะนะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สี่พฤศจิกาเนาะก็ร่วมบุญร่วมงานกฐินตานได้ จะได้อาตมาภาพนี่ไปล่าไปขวายแต่ว่าก็มันบ่มี <laughs> เออ ถ้ามันมีอย่างเปิ้นเฮาก็เอาตามกำหนดการได้ที่เฮาก็ต้องจ้างเวลาไปก็เพื่อว่าเปิ้นไปตานห้านตานนี่เออใครมา ตานวัดโบสถ์น้ำดิบสักสิบสักสาวอย่างเฮาก็อนุโมทนาละเนาะ เอออู้ไปก็หูดังตันไปติ๊กๆศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเนาะ เอาไว้เสียงดีเสียงใส หายดีแล้วก็จะเอาลงใจกับไอ้แซมมาอู้มาจากศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ฟัง สำหรับวันนี้อาตมาภาพเนาะกับสิวเม็ดแดงๆหัวงอกขาวๆนี่นะ <laughs> ก็จะขอนำรายการจากลากันไปก่อนเนาะวันนี้เอาเป็นเป็นปริศนากฐินตานมาอู้ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายได้ฟังว่าหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งมีหนึ่งหน หนึ่งครั้งมีหนึ่งคนหนึ่งหนมีหนึ่งเดียวต่ออันก็คือกฐินตาน แล้วก็พระได้ผ้า ศรัทธาได้บุญ วัดได้ทุนชุมชนได้ความสามัคคี นี่คืออานิสงส์แห่งการตานกฐินตาน สำหรับในค่ำคืนนี้อนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายทุกทุกท่านโชคดีมีความสุขบุญรักษา